ค่ะชื่อพันธิลาจุลยานนท์นะคะเป็นอาจารย์อยู่ที่ภาควิชาการวางแผนผังและเมืองคณะสถาปัตย์จุฬา ค่ะก็ปัจจุบันทำวิจัยเกี่ยวกับอนาคตการอยู่อาศัยของคนเมืองในประเทศไทยนะคะโดยที่ทำเสร็จสิ้นไปแล้วก็เป็น เอ่อเรื่องอนาคตการอยู่อาศัยแนวตั้งของคนกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล สำหรับกรุงเทพมหานครนะคะที่เราศึกษาหลักๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการอยู่อาศัยแนวตั้งซึ่งก็หมายถึงการอยู่อาศัยในคอนโดแฟลตต่างๆนะคะซึ่งสิ่งข้อค้นพบที่สำคัญของงานนี้เนี่ยเราก็พบว่าแน่นอนคนคนกรุงเทพอยู่อาศัยในที่อยู่อาศัยแนวตั้งประเภทคอนโดมากขึ้นซึ่งคอนโดเหล่านี้ก็มีขนาดเล็กลงเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ทำให้ ด้วยขนาดที่มันเล็กลงเนี่ยก็ทำให้การอยู่อาศัย อย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยโดยเฉพาะคนเมืองที่มีครอบครัวเนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างยากลำบาก แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือการอยู่อาศัยในคอนโดเนี่ยทำให้ผู้คนรู้สึกเชื่อมโยงกับ ชุมชนผู้คนหรือย่านที่ตนเองอยู่อาศัยน้อยลงก็ความไม่รู้สึกผูกพันหรือเชื่อมโยงกับผู้คนและย่านที่อาศัยอยู่เนี่ยมันนำมาสู่การที่กรุงเทพเนี่ยกลายเป็นเหมือนเมืองชั่วคราวนะคะที่คนเมืองเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าที่เนี่ยเมืองนี้เป็นบ้านที่น่าอยู่หรืออยากจะอยู่ต่อไปในระยะยาวๆอันนี้ส่งผลทำให้คอนโดต่างๆในเมืองในอนาคตเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเสื่อมโทรมลงตามระยะเวลาโดยไม่ได้รับการดูแลเพราะว่าคนพร้อมจะย้ายออกไปที่อื่นตลอดเวลา อยากให้ภาครัฐเนี่ยเข้าไปเป็นตัวกลางในการผลักดันการรวมกลุ่มของคอนโดที่อยู่ ภายในย่านเดียวกันเพราะว่า โดยปกติแล้วเนี่ยคอนโดแต่ละแห่งก็จะมีระบบนิติบุคคลของตัวเองที่ค่อนข้างมีความ ปิดแล้วก็เป็นส่วนตัวเฉพาะคนในคอนโดนั้นซึ่ง มันยากต่อการที่ภาครัฐจะทำความเข้าใจปัญหาหรือว่าวิถีการอยู่อาศัยของผู้คนกลุ่มที่อยู่อาศัยในคอนโดแต่ละแห่งเป็นนโยบายผลักดันการรวมกลุ่มของคอนโดในที่อยู่ในย่านเดียวกันเนี่ยค่ะก็น่าจะเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นสำคัญที่จะทำให้ภาครัฐเนี่ยสามารถทำความเข้าใจได้ว่าในย่านนั้นๆคอนโดมีกี่แห่ง มีทรัพยากรพื้นที่ส่วนกลางประเภทไหนอยู่บ้างมีคนกลุ่มไหน อยู่เป็นหลักมีการอยู่อาศัยจริงมากหรือน้อยขนาดไหนเมื่อเทียบกับสัดส่วนห้องที่มีอยู่ซึ่งอันเนี้ยก็จะทำให้ภาครัฐเริ่มเห็นว่าถ้าจะต้องเข้าไปจัดการปัญหาเนี่ย การจัดการปัญหาร่วมกันระหว่างแต่ละคอนโดเนี่ยควรจะใช้วิธีการแก้ปัญหายังไงแล้วก็มันน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ทำให้ผู้คนคนเมืองที่อาศัยอยู่ในคอนโดพวกนี้ค่ะ สามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะ บอกความต้องการของย่านหรือว่าความต้องการของครอบครัวของ คนที่อยู่ใน community เดียวกันต่อภาครัฐได้ดีมากยิ่งขึ้น สำหรับมาตรการระยะยาวนะคะจะมีสองประเด็นหลักๆอย่างแรกก็คือการจัดทำฐานข้อมูลคลังที่อยู่อาศัยหรือ housing stock ทั้งที่เป็นของภาครัฐและเอกชนที่ เป็นฐานข้อมูลที่เชื่อมโยงกับข้อมูลเชิงพื้นที่อย่างละเอียดคือรู้ว่าบริเวณพื้นที่ไหนแขวงไหนเขตไหนมีที่อยู่อาศัยตั้งอยู่ ที่ใดเท่าไหร่บ้างซึ่งจริงๆแล้วอันเนี้ยมันมีอยู่แล้วประมาณนึง ในลักษณะในกลุ่มบ้านที่เป็นที่อยู่อาศัยแนวราบในสำหรับคอนโดเนี่ยค่ะข้อมูลส่วนนี้จะยังไม่สามารถเก็บได้ชัดเจนมากเท่าไหร่ ซึ่งการจัดทำฐานข้อมูลเหล่านี้ก็จะทำให้ภาครัฐนะคะเข้าใจจำนวนแล้วก็จำนวนประชากรที่อาศัยอยู่จริงๆในแต่ละพื้นที่นั้นซึ่งมันจะบ่งบอกต่อไปว่าควรจะมีสาธารณูปโภคสาธารณูปการอะไรบ้างขนาดเล็กหรือใหญ่ขนาดไหนเพื่อที่จะตอบอุปสงค์ที่แท้จริงของพื้นที่นั้นๆนะคะซึ่งในฐานข้อมูลอีกส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าในในรายละเอียดเนี่ยมันจะต้องมีเก็บข้อมูลเหล่านี้ด้วยก็คือข้อมูลเรื่องการ เช่า หรือการเรื่องกรรมสิทธิ์ของที่อยู่อาศัยว่าการอยู่อาศัยของประชากรในพื้นที่นี้เนี่ยเป็นการเช่าในตึกหรืออาคารไหนมากหรือน้อยขนาดไหนซึ่งอันเนี้ยมันจะต้องควรจะต้องลิงก์กับระบบ ทะเบียนบ้านต่างๆนะคะเพื่อที่จะทำให้การให้บริการสาธารณะต่างๆเนี่ย มันมีประสิทธิภาพแล้วก็ตรงตรงประเด็นกับความต้องการของผู้คนในที่นั้นจริงๆมากยิ่งขึ้นอีกข้อหนึ่งเนี่ยที่อยากจะนำเสนอก็คืออยากให้มีการวางระบบหรือกลไกทางด้านการเงินที่ รวมถึงกลไกด้านการบริหารจัดการที่ทำให้หน่วยงานภาครัฐของกรุงเทพมหานครเนี่ยพร้อมที่จะช่วยดูแลพื้นที่บางส่วนของคอนโดในอนาคตที่แต่ละโครงการอาจจะไม่มีงบเพียงพอที่จะมา support หรือ maintenance คุณภาพของพื้นที่ส่วนกลาง ดังนั้นเนี่ย ภาครัฐเนี่ยอาจจะต้องวางกลไกบางอย่างไว้ เพื่อที่จะเข้าไปช่วย support แล้วก็ปรับเปลี่ยนพื้นที่เหล่านี้เพื่อการใช้งานในลักษณะที่เป็นสาธารณประโยชน์ก็เป็นกลไกที่อยากให้ภาครัฐ รีบเตรียมแล้วก็วางไว้ทั้งในเชิง มันมันต้องมีเรื่องของงบประมาณแล้วก็อาจจะต้องมีกฎหมายเกี่ยวกับพรบอาคารชุดต่างๆที่จะต้องปรับเปลี่ยนในส่วนนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ